ไม่ชาติ เมื่อคืนเล่นได้ยอดมาก อะไร เล่นได้ยอดเยี่ยมมาก
อย่างที่อ่ะ
โอ้
เอาผมมาเล่นตรงกลาง ไม่มีใครเชื่อมบอลเลย
โหไม่ไหวไม่ไหว
ขอสักคนอ่ะมาเชื่อมอ่ะ นี่แม่ง ไอ้นั่นได้บอลก็โยนข้ามนั่นได้บอลก็โยนข้าม
อืม แล้วนี่ไปไหนอ่ะ เล่นให้ทีมไหนอ่ะ ชาติอ่ะ กี่โมงอ่ะ ว่าไง
ทีมนี้ชื่ออะไรวะ
H39 H39
S39 แล้วเนี้ย กะเพราไก่
กะเพราไก่ ตัวเล็ก ไปตัวเล็กดิ
ครึ่งแรกกำลังจะเริ่มครับ H39 ครับได้เป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน
อ้าวไม่ใส่อัปเดต
ได้ก็
เริ่มเกมครึ่งแรกครับ H39 ยังเล่นกันสั้นๆในแดนตัวเอง ยัดเข้ามาลูกนี้กระเพราไก่ไข่ดาวตัดไว้ได้ ให้กลับมาเจ้านัทครับ ให้มาตรงกลาง ทำชิงกันได้ดีครับ เจ้าแบงค์ ให้มาตรงกลาง ต่อบอลอยู่ครับตอนนี้กระเพราไก่แล้ว ยังไม่ยิงครับเจ้าแบงค์ยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหสุดสวยเลยครับลูกนี้ เจ้าแบงค์ครับเท้าหนักอยู่แล้วครับยิงลูกนี้ เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับกระเพราไก่ออกนำแล้วครับ1-0แล้วเกือบผ่านครับเจ้านัทยังตัดไว้ได้แต่ก็ ยังได้บุกต่อครับเพชร39ให้มาตรงกลาง ตั้งกันใหม่ เริ่มไปประมาณนาทีเศษครับกระเพราไก่ที่ได้ประตูนำเร็วเลยครับ ยังมีเวลาเหลือครับเพชร39ให้มาทางขวา ยิงยัดไปลูกนี้โอ้โหสวยมากๆครับลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมเลยครับโอ้โหตีเสมอได้อย่างทันควันครับ โอ้โหลูกนี้ เสียบสามเหลี่ยมเสาแรกเข้าไปเลยครับ เสมอแล้วครับเป็น1-1 สกอร์เกิดขึ้นเร็วครับคู่นี้ และเปิดมาลูกนี้ อ้าวแล้วตัดได้ที่กลางสนามครับกระเพราไก่ให้มา ไม่รู้นะครับ ยาวเข้ามือผู้รักษาประตูเลย ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่บังกันไหมครับ เอาลบ กระเพราไก่เปิดมาทางซ้ายทันไหมแล้วลูกนี้ยังทันครับ อ้าวแล้วจ่ายไม่ดีครับตัดได้ตรงกลาง กระเพราไก่ก็ตัดได้คืนครับทางซ้ายให้มาตรงกลาง พลิกจะพลิกแล้วยังไงโดนรวบลงไปครับเป็นลูกฟรีคิก หน้ากรอบเขตโทษ มาดูฟรีคิกของกระเพราไก่ครับลูกนี้ แบงค์ครับผู้ทำประตูแรก ยืนอยู่ที่ลูกบอลครับ ยิงลูกนี้ติดกำแพงแล้ว เตะทิ้งออกมาเลยครับ บอลยัง อยู่ทางด้านกระเพราไก่เบิ้ลมาลูกนี้ เตะทิ้งออกมายังได้ครับเพชร39ยังได้เอาไปได้สวยแล้วลูกนี้ยิงยัดมาโอ้ยังติดบล็อกครับ ไม่ออกด้วยลูกนี้ แล้วจ่ายคือหลังมา โดนบีบแต่แก้ไขได้ดีครับเพชร39ให้มาทางซ้าย แล้วล็อกเข้ากลางล็อกอีกทีสวยแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ยิงไปติดบล็อกออกหลังครับเป็นลูกเตะมุม แล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหยิงแป๊กครับ แล้วบอลยังไม่ออกด้วยแต่ว่าเจ้าตาครับปัด ไม่ดีครับออกหลังไปได้เตะมุมอีกครั้ง ย้อนกลับมาเลยครับข้างหลังแล้วให้มาทางขวา จับบอลลาดออกไปครับแม่39เป็นบอลทุ่มของกระเป๋าไก่ อย่างของบอลอยู่ครับกระเพราไก่ให้คืนมา เปิดมาลูกนี้ ตัดบอลไปได้ครับ S39 ให้มาตรงกลางหมายเลข6ยังคึงอยู่ยังหลอกอยู่ ยังไม่ให้ใครยังเลี้ยงไปแล้วคึงอยู่ใช้ความแข็งแกร่งหลุดไปได้แต่ว่ามีตัวซ้อนได้ดีครับกระเพราไก่ตัดบอลได้ ยังจิ้มออกไปได้ครับ เป็นเตะมุมมาเจ้านัดยิงลูกนี้โอ้ยถ้าไม่ติดตะข่ายข้างบนนี่แน่นอนครับ ไปไหนไม่รู้ครับ39ทุ่มกันสั้นๆให้ขึ้นมาที่ผู้รักษาประตู หมายเลข6เบียดมาทางขวาครับ หมอเพื่อนแล้วให้มาริมเส้น จับบอลได้ด้วยลูกนี้โดนจิ้มไปยังได้บอลอยู่ครับ S39 เอาแล้วลอดขาลูกนี้สวยแล้ว ลองพื้นที่แล้วจะยิงแต่ ยิงกดออกไปครับ ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มครับขอเปลี่ยนตัวครับ S39 กระเพราไก่ครับ ยังเล่นกันสั้นๆหน้าประตู อยู่ไปที่เจ้าตาเลยครับผู้รักษาประตู มองเพื่อนแล้วให้มาตรงกลางแล้วจ่ายมาสวยมากทางซ้ายหมายเลข7ให้มา แล้วหมายเลข5เติมแล้วยิงลูกนี้โอ้ยไม่เข้ากรอบครับออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะ39ได้บุกมาครับตรงกลางให้มาสวยทางซ้ายเปิดมาลูกนี้โอ้ยยิงไม่โดนครับ ไม่งั้นนี่ได้ประตูขึ้นนำเลยครับ แต่ว่ายิงไม่โดนครับก็เลยอดไป เกมยังคู่คีสูสีครับ เจ้าแบงค์ยิงไกลลูกนี้ก็ ไม่ตรงกรอบครับ H39 ต่อบอลมาตรงกลางให้ไปทางซ้าย แล้วจ่ายมาสวยด้วยลูกนี้ แต่ว่าเหลี่ยมยังดีครับกองหลังของกระเพราไก่ ไข่ดาวไม่สุก ให้มาตรงกลางพลิกได้แล้วหมายเลข3ให้ไปทางขวายังตัดได้ครับเพชร39ไปแล้วได้สวนแล้ว คล่องครับกองหน้า ตัดเกมครับกลางสนาม ลูกฟรีคิก
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
แล้วยิงลูกนี้ติดกำแพงครับ
ชัดดีพี่
เป็นบอลทุ่มของ H39 ขึ้นมาตรงกลางครับหมายเลข5จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้ ติดบล็อกครับกระเด้งไปเข้ามือผู้รักษาประตู เปิดลูกนี้ก็ลึกไปครับถึงผู้รักษาประตูเลย แล้วจับบอลพลาดครับลูกนี้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหประตูครับ super save ครับปัดข้ามคานออกไป เป็นลูกเตะมุมครับกระเพราไก่ ให้มาสั้นๆยิงนะลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบ เผาไก่ให้มาตรงกลาง พอบอลเท้าสู่เท้าได้ดีครับแล้วเปิดมาลูกนี้ก็ติดครับเข้ามือผู้รักษาประตู ให้ไปทางขวาลูกนี้ จ่ายมาตรงกลางพลิกได้ด้วยครับอ้าวแล้วโดนตัดกลางสนามเพชร39ยิงลูกนี้ติดบล็อกยังได้บอลอยู่ตั้งกันใหม่ที่กองหลังเลยครับ ออกมาทางขวาครับหมายเลข12อ้าวแล้วจับบอลไม่ดีครับลั่นออกข้างไป กระเพราไก่ได้ทุ่มครับเล่นสั้นๆยิงยัดมาลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับบอกหลังไป ดูเกมกันต่อครับ 39ยังเคาะบอลอยู่ที่แดนตัวเอง เปิดมาลูกนี้ก็ยังเก็บได้ครับ เปิดมาทางขวาครับให้39จับบอลไม่ค่อยดีครับแต่โดนตัดไปแล้วครับเจ้าแบงค์และยิงฉีดยาลูกนี้ ไม่ใช่เจ้าแบงค์ครับมองรองเท้าครับมองผิดขออภัยด้วย จังหวะตะกี้นี่พลาดแล้วครับแต่ว่าฉกฉวยโอกาสไม่ได้ครับ 39มาทางขวาให้มาตรงกลางพยายามจะทำชิ่งกันครับแต่ว่า ยังไม่แม่นครับ กระเพราไก่ตัดได้เล่นกันสั้นๆ มองเพื่อนแล้วเจ้านัทแล้วให้มาตรงกลางสวยตรงนี้พลิกไปแล้วทางซ้าย ครึ่งอยู่ คืนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับ เปิดมาลูกนี้หมงสกัดอ้าวแล้วจับไม่ดีแต่ยังคว้าไม่ทันครับ นี่ครับ ให้มา เอาแล้วเจ้ากล้องพลิกลงไปแต่ว่า จังหวะสุดท้ายครับ แต่ยาวออกไปเอง ไปแล้วครับแล้วจี้เข้ากลางไปลูกนี้ยังได้ เปิดมาทางขวาลูกนี้ก็ไม่มีใครครับ ดูตั้งเตะของ H39 ครับเล่นสั้นๆกัน มองเพื่อนแล้วยังไงให้มาสั้นๆ แล้วพลิกหลบสวยลูกนี้ให้มาตรงกลางเจ้ากล้องครับเจ้ากล้องไปแล้ว ยิงด้วยซ้ายลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับจะได้สวนกลับแล้วครับกระเพราไก่แต่ว่าโยนมาโดนตัดทิ้งออกไปครับ เอาแล้วตัดได้ตรงกลางใน39ไปทางขวา คืนมาแล้วเบิ้ลมาลูกนี้ก็ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าครับเก็บสบายสบาย เขาไก่จะได้บุกทางด้านขวาเจ้าแบงค์ยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับกรรมการให้เป็นลูกเตะมุมของกระเพราไก่ ไข่ดาวไม่สุก ลูกเตะมุมลูกนี้ครับเปิดยัดมาลูกนี้ผู้รักษาประตูปัดทิ้งออกไปแล้วได้สวนกลับแล้วครับไปแล้ว H39 ให้มาขวาลูกนี้ แต่บอลในจังหวะแรกไม่ดีครับแต่ว่า ยังจิ้มไปโดนทางผู้เล่นของกระเพราไก่ออกข้างไปได้ทุ่มครับ แล้วพลิกมาสวยลูกนี้ให้มาเจ้ากล้องยิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อย ขึ้นนำมาแล้วครับ2-1ครับทางด้าน H39 ได้ประตูจากเจ้ากล้องครับ นาทีที่14กองห้วยไล่ครับ แล้ว ต้องบุกนะครับตอนนี้ กระเพราไก่ ส่งพี่จาลงมาแล้วครับ เปิดมา โดนตัดไปแต่ว่ายังเก็บไว้ได้ครับตรงกลางกระเพราไก่ยังได้ยิงลูกนี้ข้ามคานออกไป ขอเปลี่ยนตัวครับ H39 วันนี้ผู้เล่นตัวหลักของกระเพราไก่อย่างเจ้าแป๊บครับวันนี้ไม่มาครับ ไม่รู้มันไปไหนของมันครับ เกมมันต่อครับเป็นบอลของ H39 ที่ตรงกลาง ยังหมุนอยู่ยังได้อยู่ครึ่งอยู่ แล้วโดนตัดไปลูกนี้ได้สวนกลับแล้วกระเพราไก่ให้ไปทางขวาลูกนี้โอ้โหจับบอลไม่ดีครับออกข้างไปเลย เกี่ยมาทางขวาแล้วให้39เอาบอลลงได้ไม่ค่อยดียัง ทำชิ่งกันอยู่ยังได้ครับเจ้ากล้องห้วยไร่ไปแล้วมองเพื่อนอยู่ลองหนึ่งจังหวะลองสองลองเอาทำบอลลั่นไปเองกระเพราไก่ได้สวนกลับแล้วไปได้3ยิงลูกนี้โอ้โหเต็มข้อเลยครับแต่ว่าตรงตัวผู้รักษาประตู แล้วเอาจ่ายพลาดแต่ว่า เล่นไปเข้าทางผู้รักษาประตูครับ เปิดลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับยังเก็บไว้ได้ เอาแล้วจ่ายไม่ดีครับกระเพราไก่โดนตัดที่กลางสนามจะได้สวนแล้วครับเพชร39ยิงลูกนี้ โอ้ยังติดบล็อกครับ ให้เป็นลูกเตะมุมครับ เป็นลูกทุ่มครับเป็นลูกทุ่มออกข้างไปครับ เป็นสั้นๆมาลูกนี้ คึงอยู่ ยังไม่ให้ใครเปิดมาขวามองลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับออกหลังไป แล้วมีอาการบาดเจ็บครับตะคริวหรือเปล่า บอลลงมาแล้วครับดูเพื่อนนะครับ H39 อาจจะเป็นจังหวะกระตุกหรืออะไรไม่ทราบครับ แบบต้องช่วยหามเลยครับ เกมมันต่อครับยังได้บุกทางขวากระเพราไก่ยิงลูกนี้ก็ข้ามคานออกไป ได้บอลอยู่ครับเพชร39แล้วลูกนี้พยายามจะเลี้ยง ยังหมุนอยู่ ตั้งกันใหม่เอาแล้วลูกนี้โดนตัดมาแล้วพี่จา แล้วยิงลูกนี้ แล้วลูก ตัดบอลได้ดีครับแต่ว่าผู้สาตัวออกมาตัดได้เร็วครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับทางด้านกระเพราไก่ เปิดลูกนี้มองเรียบร้อย ตีเสมอจนได้ครับกระเพราไก่2-2ยิงลูกนี้ฉลับนิดนึง แต่เป็นแต่มุมครับ แต่งานสั้นๆครับแล้วจิ้มลูกนี้ไม่ตรงกรอบ เป็นเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรก1 นาที เป็นสั้นๆครับ เปิดมาลูกนี้ก็ แรงครับล้นออกหลังไป เปิดขึ้นมาลูกนี้ครับ H39 ก็ น้ำหนักไม่ดีครับออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของกระเพราไก่ ทุ่มยัดมาลูกนี้ โดนสกัดทิ้งออกไปครับยังได้ทุ่มอีกครั้ง ทุ่มไกลมาแล้ว แดนไปเรื่อยครับทางด้านกระเพราไก่ ทุ่มไก่มาลูกนี้ก็มงเช็ดมาแต่ไม่มีใครครับ เป็นบอลทุ่มของ H39 ทุ่มมาเจ้ากล้องพลิกมาได้สวยให้มาทางซ้าย หมายเลข 7ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อย จังหวะนี้ทำสวยมากครับจังหวะ เจ้ากล้องจ่ายไปทางด้านซ้ายครับหมายเลข 7นี่เติมมาให้ดีครับ และยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเสียบมุมเข้าไป และยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ H39 ครับนำกระเพราไก่3-2